เฮ้ย เขาบอกว่าถ้าจะไม่ให้ผีเห็นต้องกลั้นหายใจ
มึงอยู่ไหน หายตัวเร็วยิ่งกว่าผีนะมึง อย่าให้กูเจอนะ เจอนะกูจะฟาด กูจะฟาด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 ไม่ยั้งเลย มึงอยู่ไหน
กูอยู่นี่ นี่มึงสาบานกับกูได้ไหม ว่ามึงไม่เห็นกูอะ
กูไม่เห็นมึง ใครบอกมึงว่ากลั้นหายใจแล้วผีไม่เห็น
กูดูหนังจีน
นี่มันหนังไทย
โอ้ ย นี่มึงจะหลอกกูต่อไหมเนี่ย ถ้าหลอกกูกูไม่ไหวแล้วนะขาเกิดกูไม่มีแรงแล้ว กูขอตัวช่วย
มึงได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้
โอ้ยไม่ไหว เหนื่อยมือที่หายเดินมันก็แล้วกันกูเฮ้ย